กลับมาชมกันต่อครับกับภาพการแข่งขันในรายการ TOYO SCHAEFFLER Racing Car Thailand ครับ สนามที่สามนะครับแข่งถ่ายจากถ่ายทอดสดจากสนามพีระเซอร์กิตพัทยาครับ รุ่นต่อไปครับ Next ครับ F สอง F สี่ F ห้า รุ่นนี้สนุกสนานครับ รวมรถในรุ่นของขับเคลื่อนล้อหน้าขับเคลื่อนล้อหลังขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ เมื่อวานนี้น่าเสียดายครับสำหรับรถคันนี้ครับหมายเลขเก้าสิบของธนบัตรมาสนันมีปัญหาเรื่องระบบส่งกำลังครับ กลับไปซ่อมมาเรียบร้อยแล้วแล้วก็พร้อมลุยครับสตาร์ทจากอันดับที่สิบสี่
อ่ามีคนถามมาว่า
ครับ
Toyota Chapter Isuzu One Make Race แข่งกี่โมง
ครับ
บ่ายสองครับ บ่ายสองนะฮะ
อ่ะก็อีกไม่กี่รุ่นนะสิเนี่ย
อีกไม่กี่รุ่นนะครับ บ่ายสองนะครับ นะครับ บ่ายสองแล้วก็เอ่อบ่ายสามนะครับ ดูกันฮะ ดูกันยาวๆครับ ความมันยังอยู่เยอะฮะ
ครับ
นะครับ เป็นไงฮะ ตีคาสโนคันไหมฮะ เพื่อนคุณขับสนุกสนานเลยฮะ
<laughs>
บ๊อบบี้โตขับมันมากเลยนะฮะ คาสโนเป็นไงฮะ
เห็นบอกคาสโนจะมานู่นนะสนามห้าอ่ะมาดูครับ grid start ลำดับที่หนึ่งครับคันนี้ครับรถหมายเลขหนึ่งครับอุชโชเนนเบอร์เกอร์
ฮัลโหลอูสโอ้โห fighting ไม่ลงจากรถเลยนะอูสนะ พูดภาษาไทยอ่ะอูสอูสบอกว่า
ใน
โอเค you อย่ามายุ่งกับ I I จะขยี้ you ให้แหลกคือ
รุ่นที่แล้วนี่นำยาวเลยนะแต่คราวนี้ในรุ่น F สอง F สี่ F ห้า เนี่ยครับผมว่าสนุกครับเพราะรถนี่
F สอง F สี่ F ห้า เนี่ย คือแก๊งนี่เลย
หืม
ตีคาสโน
อ่าโอ้เดอะเบส
เอ่อโอเดอร์เบส พีรวิทย์โนนเพีย อุ้ย
อ่ะ
คนนี้นะครับ นี่แหละ fashionista ของเรา น้องนุ่น
นี่ครับนุ่นครับนุ่นผักกาดครับ
นุ่นชอบสีผมเลยเนี่ย ฉันยังไม่ได้เจอเธอเลยนะ
อ่าไหนๆกล้องเขาตัดไปแล้วเราก็พูดถึงได้ครับสำหรับน้องนุ่นครับตุ่นภูเขาของเราตีคาสโนบอกคิดถึง เอฟ ห้า มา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 ตอนนี้เรารอ grid start ระดับที่สองครับยังไม่ได้เข้ามาที่ grid start ครับสำหรับรถหมายเลขหนึ่งสามสามของวรากรพับเบอร์
เดี๋ยวเราประชาสัมพันธ์ไว้หน่อยนะนะ เดี๋ยวเดี๋ยวจบจากรุ่นรุ่นนี้รุ่นอ่ารุ่นอ่าแล้วเดี๋ยวเราจะมีการจำเดี๋ยวเราจะบอกอีกทีนะ
จ๋า ครับตอนนี้รอรถทยอยเข้าสู่ grid start กันก่อนนะครับตรงนี้
อืมรุ่นโอเค
มาแล้วครับ
ว่าไงครับ
มาแล้วอันดับที่สอง
ครับ อย่าบอกว่าขับโดยปอวะ
นี่ครับ
วรากรอะ
มี ใช่หนึ่งสามสามครับ วรากรพูนเพิ่ม
ปอ ไหวนะลูก ความรักนะมันทำให้เราดูเด็กลงนิดนึงนะปอนะ
แม่อยากจะ
มีพิตตี้เห็นไหมพิตตี้ยืนอยู่นั่นแหละพิตตี้คนนั้นน่ะ
นี่แล้ว grid start ลำดับที่สามครับหน้าแหลมสายโหดครับหนึ่งแปดหกสุเมธวรพระพฤกษ์
นั่นแหละครับแล้วก็นั่นแหละครับโอ้โหเฮียหยินยืนอยู่ข้างๆเลยฮะ
ป๊อปจะโดดโชว์
ครับป๊อป
แล้ว แล้วที่
คันนี้แฟนคลับเยอะมากเลยนะรู้ป่ะ
อ่าใช่แล้วที่สำคัญ เอส หนึ่ง เอส สอง มันมีน้ำเดี๋ยวดูป๊อปโดดข้ามน้ำ
เอาอีกแล้วเหรอ
อ่า grid start อันดับที่สี่ครับรถหมายเลขสี่ครับสเตฟานเบอร์เกอร์
ครับ ฮัลโหลสเตฟาน เมื่อกี้รถเป็นอะไรอ่ะ
อืม
อยู่ดีๆก็
อยู่ดีก็หาย
จอดจอดเอาซะโค้งสอง เอส สองอะไรงั้นอ่ะ ไม่เกรงใจคนข้างหลังเลย
ลงน้ำปุ๊บดับปั๊บเลย
อืม
อ้าวตอนนี้เรารอรถ
รถอะไรครับ
พฤทธิพงศ์พีรสวงศ์ครับหมายเลขสิบสี่ครับยังไม่เข้า grid start
อ๋อเจ้าตาลเหรอพี
ครับ
เค Racing
อืม
เอ้ยสงสัยไม่ได้เข้าแล้วมั้ง
ครับผม
มาช้าๆขนาดนี้
ทางนั้นก็น่าจะต้องมีการขยับหรือเปล่าไปดูครับ
ขยับ
รุ่นนี้นี่
ใครครับ ใครครับ
นู่นครับเจ้าปั๊บ
อ๋อปั๊บเหรอ
ปั๊บสควอต
อ
ปั๊บสคืวอตอยู่ที่หก
ม ที่เมื่อวานเขาขับแบบทิ้งท่อนะ
ขับถวายท่อฮะ
เออเอารถพี่เปามาขับอะนะ
บ่อยั่นไม่ใช่รถฉัน <laughs> นี้
อืมเปาบอกว่าอยากลองโอ
่
ตาลมาแล้ว
พฤทธิพงศ์พีรสวงศ์ครับ
ตาลทำอย่างนี้ก็ดีนะตาลนะเรียกกล้องนะ
เออขับเดียวๆอ่ะ
เออวิ่งคนเดียวเลยวะ เออ พี เค Racing นะ พี เค พี เค นี่ก็โอ้โหทำหลายอย่างก็มีรถมือสองนะเจ้าตาลเขาก็ทำอยู่
ครับ ได้นะครับ มาแล้ว
รุ่นนี้ก็มีโซนิกด้วยวรการเลอสิทธิศักดิ์
ซูเปอร์โซนิกนะจากเอสอาร์
นะซูเปอร์โซนิก
ที
ใช่ นะครับ มันทุกรุ่นนะบอกไว้เลยอ้าวตั้มเจ้าตั้มดูอยู่บ้านแล้วนี่เมื่อวานมา
ครับ
service รถแข่งวันนี้เจ้าตั้มไปนอนดูอยู่บ้าน
อืม
โอ้นั่นนะฮะบูเบิร์ดก็มาฮะเบิร์ด
สามสิบแปดนั้นยิ่งยศสุขใจครับ
นะฮะ นี่นะ นี่ครับโอ้มาแล้วฮะ
มาแล้ว
แล้วแล้วคือคุณคิดดูดิคนทั้งทั้งสนามมองคุณอะ
รอไม่ต้องบอกว่าคนทั้งสนามรอคุณคนเดียว
<laughs> รอคุณคนเดียวอะฮะ มาแล้วครับกล้องก็มาแล้วครับนี่ฮะโอ้โห พุทธิพงศ์พีรัศวงศ์ เอฟ ซี แหมบินมันเลยนะเจ้าตาลนะ พีเค Racing นะ
ครับผม และขยับเข้าไปอีกหนึ่งอันดับครับสำหรับ grid start ลำดับที่หกหมายเลขเก้าสิบเอ็ดครับปั๊บสควอตนะครับ
ใคร อืม
ละพัดกรวงศิริครับ
ปั๊บขับได้ทุกอย่างครับแล้วก็วันๆก็แชร์แต่รูปผู้หญิงเท่านั้นนะอ๋อพีทพีทวงวายพีทวงวายมาปะปะปีเยโอ้โห
พี่ พี่อีจากเชกูครับนี่
เชกูครับพี่อีทวงวายครับขอต้อนรับพี่อีทวงวายด้วยโอ้โหปะปะปีเย
แปดสิบเอ็ดครับนี่ครับวรการเลอสิทธิศักดิ์ครับซูเปอร์โซนิกจาก
โอ้
เอส อาร์ ที
โอ้โหสู้ๆครับ นี่ฮะแหมไม่น่าเชื่อครับพี่อีทวงวายนะฮะให้คิวของเรามานะ เป็นวัยรุ่นเก้าสิบเลยนะ
หนึ่งเจ็ดสามครับคันนี้ครับพงศักดิ์ชุ่มช่วยครับ
ครับ สู้ๆครับพงศักดิ์ชุ่มช่วยดีมากครับผม
โอ้โหน่าเราน่าจะได้ไล่กันไปถึงนู่นเลยนะ
นะ อ่ะไปเลยครับไล่เลยฮะ
อันดับสุดท้ายนู่นเลยแหละ
ครับ
นะครับ
ใครครับ
อ่ะเดี๋ยวตอนนี้เราไปดูก่อนครับ ถึงไม้ตรงนี้
เอาไม่น่าถึงแล้วเขากลับมาแล้วครับ
ไม่น่านะโอเคอ่ะไปเลยครับ grid start ลำดับที่เก้าครับหมายเลขสี่สิบหกเด่นนภาศรีเทพ grid ที่สิบครับหกสิบเจ็ดธีรพัฒน์พิมพาเรือครับ grid ที่สิบหนึ่งครับแปดสิบเก้ากริดอังสุธรรม grid ที่สิบสองครับหมายเลขสามสิบเก้ามูฮัมหมัดอาเดนอีแตครับ grid ที่สิบสามหมายเลขสามสิบแปดยิ่งยศสุขใจครับ grid ที่สิบสี่หมายเลขเก้าสิบธนบัตรมาสนันและ grid ที่สิบห้าหมายเลขแปดสิบเจ็ดครับวรพจน์สหพับประภพครับ ป้ายหนึ่งนาทีครับจากสาว สาม เค แบตเตอรี่
นี่ฮะเป็นไงฮะพลังไฟฮะเป็นไงฮะดูดิค่าเดินฮะเป็นไงฮะ
ครับ อืม
สวยนะฮะแม่ สาม เค นะฮะขอบคุณมากนะครับ
ครับ
จาก สาม เค แบตเตอรี่นะครับ ใครที่หาแบตเตอรี่ดีๆนะต้องไปเนี่ยแบตเตอรี่ สาม เค ครับ
ครับผม
หารถยนต์ดีๆฮะรถยนต์ Isuzu ฮะ
ครับ
ถ้ายางดีๆต้องยางโตโยนะฮะ
ครับแหม่หวานเจี๊ยบ
นะถ้าชิ้นส่วนอะไรรถยนต์ดีๆต้อง Schaeffler นะฮะ
อ่า
นะ
อ่ะมาให้ครบเลยมามามาขนาดนี้ละ
มีมีอะไรอีก โอ้โหถ้าผลิตภัณฑ์คลีนนิ่งนะต้องไว้ดีฮะ
ยาวไปเลย ป้ายสิบห้าวินาทีครับ
นะต้องไว้นะฮะไว้ออโตโมทีฟนะฮะ โอ้ถ้าเป็นท่อหรือยางครับนี่ครับท่อฮะต้องนี่นะฮะนี่โตะฮะนี่ดูฮะเนี่ยนี่โตะเลสซิ่งโปรประมาณครับเป็นไงฮะ ท่อเพียวเลยนะขาวเชียว
อืม
หรือมันหล่อลื่นดีๆต้อง พี พี ที Lubricant นะครับ ถ้าคุณจะหาคัตต้องไปหาที่ไหนนะครับ โอ บี อาร์ ซี Racing Cut นะ ถ้ากล่องดีๆนะฮะกล่องต้องดีต้องไปอะไรฮะนะ อี ซี ยู Shop นะ ฮะ
อี ซี ยู Shop มา
ถูกต้องนะฮะ
ตอนนี้ก็มี อี ซี ยู Shop มีกล่องด้วยแล้วมีคันเร่งไฟฟ้าด้วยนะ
ครับ
อี ซี ยู Shop
อุปกรณ์ช่างดีๆต้องอะไรฮะ อาร์ เซเว่น นะ
ครับเอาละครับตอนนี้เข้าสู่ในช่วงของ Formation Lap ครับหนึ่งรอบสนามครับและเข้าสู่ Rolling Start
อ่าเดี๋ยวผมพูดต่อดีนะมันรับมุกผมก่อนให้มันรถมันออกไปดิ
อ้าวไปสิ ยาวไป
เออมีผ้าเบรกผ้าเบรกอะไรฮะ
ไปเลย Nexter ครับ
อ่าผ้าเบรก Nexter ครับผ้าเบรกดีๆต้องผ้าเบรก Nexter ครับ
ครับ
หมดยังนะช่วยนึกหน่อยดิอ๋อฝาฝากระโปรงฝากระโปรงเบาๆอ่ะ
หมด อากานะคาร์บอนวิสา
เอ
อ่า
อช่วยกันทำมาหากินหน่อยดิเอ
เออ
อไม่มีพี่ๆพวกนี้เราแย่นะฮะ
ครับ
ต้องขอขอบคุณนะครับ
อ่ะ
สนามหน้าครับ
ครับ
สนามหน้าวันที่ห้าถึงเจ็ดพฤศจิกายนนี้นะครับที่พีระนะครับอีกสามอาทิตย์นะครับนักแข่งที่อยากจะไป ร่วมชิงตั๋วใบสุดท้ายนะฮะบุรีรัมย์นะต้องมาแล้วนะครับ
ครับ
นั้นหนุนบอกว่าไงนะอ้าวต้องมีสองสนามก่อนเนาะ
สองตัวสองใบก็คือสองสนาม
ตั๋วสองใบ ใช่ครับ
นะครับก็คือแม็กซิมัมสุดก็คือสนามห้าเนี่ยพีระเนี่ยแหละที่ต้องมา
อืม อืม
อืมก็ต้องถ้าเคยไม่เคยมาเลยต้องมาสี่ห้า
ต้องมาใช่ต้องมานะครับอุ้ยรถก็เป็นอะไรครับ
นะครับ อ๋อไฟ strobe ฮะ
อ๋ออ๋อนึกว่านึกว่ารถก็ไฟช็อต โอ้
strobe light ครับ
อ๋อ strobe light ฮะ
น่า
อุ้ยสมัยก่อนฮิตมากเลยนะ
อืม
ตอนยุค drift อะ ที่แบบว่าโอ้โหแต่ก่อนนี้ก็ต้องติดเป็นแบบกระพริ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 บ
ใช่
มันจะกระพริบแสบตาผมไหมนะ
ไม่เหลือครับ มันพูดได้คำเดียวเลยครับว่าไม่เหลือครับ
นี่ฮะถ้ากระพริบสวยๆต้องข้างบนนี่ฮะ
ครับ
นี่ฮะคันเหลืองเนี่ย
เอาละครับตอนนี้ครับหัวขบวนนี่เข้าสู่ เอส หนึ่ง แล้วเริ่มจัดขบวนครับก่อนที่จะรับป้าย ทู บาย ทู ครับเพื่อที่จะจัดกลุ่มจัดแถว
ครับเดี๋ยวผมมาดูฮะเขาบอกคุณปัญญาเขาบอกโหน่งสู้ๆนะฮะ
ครับ
เอฟ ซี วรากรนะครับ
เจ้าปอ
เออใช่ครับมีใครเข้ามาครับอ่ามีคุณรวินบอกว่า อาร์ เซเว่น สู้ๆครับ
ครับ
หนึ่งเจ็ดสามสู้ตายครับผม ใครครับหนึ่งเจ็ดสาม
หนึ่งเจ็ดสาม
พงศักดิ์ชุ่มช่วย
อ่า
อ่ามีคุณไม้บอกว่าหนึ่งเจ็ดสามครับโอ้เชียร์พงศักดิ์เยอะ
ครับ
คุณเจมส์เซเว่นตี้วันครับบอกว่า อีโวสู้ๆครับ
อ้าวแหมเขามาสาย อี โว อยู่แล้วคนนี้
หรือเรียกเจมส์เฉินหลงนะ
อืม ข้างหน้านี่ครับสี่หนึ่งคันก็คือวรากรภูลเพิ่มนะ
อื
อีกคันแต่สตาร์ทอันดับที่หนึ่งนี่ขับหลังครับในรุ่นของ
ม
F อ่า เอฟ ห้า
อ๋อครับผม
ครับผม
เดี๋ยวมาดูฮะ สนุกแน่นอนครับ
ครับ
พี่ปอแล้วก็หมีบางกรวยนั่นแหละ
อืม
โอ้พี่เปาเขาเชียร์ลูกเขามาฮะ
ครับผม
เจ้าปั๊บลูกเปาเขาบอกงี้
ปั๊บลูกเป่าปั๊บเอ้ยปั๊บขับยังไงก็ได้ปั๊บอย่าระเบิดท่ออีกนะปั๊บนะ
ปั๊บลูกเปาอ่ะ
นะครับ เอาละครับตอนนี้รถทั้งหมดเข้าสู่ทางตรงเดี๋ยวมาดูขั้นตอนการสตาร์ทกันครับ เอาละครับดับไปแล้วครับการสตาร์ทเริ่มต้นกันแล้วครับในรุ่นของ Next ครับ เอฟ สอง เอฟ สี่ และ เอฟ ห้า เปิดเกมขึ้นมาได้สวยเลยเดียวครับตรงนี้สำหรับหนึ่งสามสามวรากรบุญเพิ่มครับแซงโอชนเอมเบอร์เกอร์ขึ้นมาเป็นอันดับที่หนึ่ง อันดับที่สามที่ขยับขึ้นมาในสุเมธวรภาพพฤกษ์ครับสเตฟานเบอร์เกอร์ร่วงไปอยู่อันดับที่สี่และกำลังจะโดนปั๊บครับปั๊บเหมือนจะขยับขึ้นมาแล้วตอนนี้ขึ้นมาเป็นอันดับที่ห้าแล้วก็ค่อยมุกกลับขึ้นไปครับแซงสุเมธวรภาพพฤกษ์ขึ้นไปเกือบจะถึงอันดับที่สามครับ
โอ้โหปอ พลังแห่งรักฮะดีดขึ้นมาอันดับหนึ่งเฉยเลย
ครับ
เอาเฮ้ยแล้วโอ้ยโอ้ยอะไรนะเนี่ย
โอ้โห เอาหมุนครับ
หมุนเลยครับไปแปะกันตรงนั้นครับเอาเอาแหวกแหวกนิดนึงแหวก
เอาแล้วแปะเดี๋ยวนะ
แหวกนิดนึง
สเตฟานเบอร์เกอร์หมุนแล้วโดนแปะคันหนึ่งครับ
ใช่ใช่ครับแปะไปฮะจังหวะเมื่อกี้เลยครับเพราะเซฟานนะเหมือนจะหมุน
ครับ
แล้วก็ที่ตามมาก็พยายามยกแล้วล่ะนะครับ
อ่า
ไปเป็นไรครับมาดูนี้ต่อฮะ มาดูอันดับหนึ่งครับเป็นของวรากรนะครับอันดับสองเป็นของอูด
ครับผม
เฮ้ยอูดลงมาเป็นที่สองครั้งนึงเว้ย
จังหวะการออกสตาร์ทได้แหละอย่างที่บอกแล้วขับสี่ได้เปรียบนิดนึงดีดออกไปได้สวย
ใช่ไหม อืม โหปอ
แล้วอาร์
โอ้โห
เซเว่น ครับ
ขับมาอย่างนี้โคตรโหดอ่ะโอ้โห
เออไอ้ดึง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 
โอ้โหดูครับ โอ้โหสุเมธสุเมธวรภาคมึงครับคุณจะขับอย่างนี้ไม่ได้นะครับโอ้โหเรียกกล้องอีกแล้วครับหน้าแหลม
งานดึงไม่ต้องสืบครับตรงนี้แล้วดึงสวยโอ้โหแล้วเมื่อกี้จังหวะกล้องตัดกลับไปก่อนครับเห็นเลยครับ
โอ้โหนะ อ่านี่นี่ครับมา
ขวางมาเลยทีเดียว
มาครับเอานี่ฉลามก็ลงด้วยฮะฉลามก็มาครับอยู่ในกลุ่มนี้ครับนี่ฮะเซวิโลฮะ
มูฮัมหมัดอาเลนอีแตครับกับแปดสิบเก้าครับกฤษอังสุธรรม
นี่แหละครับเพื่อนกันไง
อืม
เอาแล้วครับอูดอูดอูดมาไล่กดดันครับนี่เจ้าปอครับพลากรพูนเพิ่มครับหมายเลขหนึ่งสามสามครับจากหมีบางกรวยฮะ
จังหวะโค้งต้องบอกเลยครับว่าละครมูลเพิ่มเองค่อนข้างได้เปรียบอยู่แล้วครับในเรื่องการลักษณะของรถขับเคลื่อนสี่ล้อครับแต่บอจังหวะทางตรงในพละกำลังเครื่องยนต์ลุกของอ้วนนี่แรงกว่า ขั้นมาไล่จี้ติดท้ายครับนี่ครับแล้วจังหวะโค้งแล้วดันออกครับดึงออก
อืม อื ม แต่ปอก็ไปได้ดีกว่านะ
ไปออกได้ดีกว่า
เออขับซีมันออกดีกว่านะ
นะ
เออไปครับไปครับปอไปปอวรากรพูนเพิ่มครับปออโตโมทีฟนะ
ครับ
โอ้โหปั๊บก็ขับไม่ได้ธรรมดาเหมือนกันนะเมื่อกี้เห็นกันโอ้โหดุเดือดเหลือเกิน
อ่า โอ้แล้วไล่ติดท้ายเลยครับโอ้แล้วจะออกออกไม่ได้ครับออกปุ๊บติดนะครับออกปุ๊บติดแล้วรถของยังไงตรงนี้เสียอาการไปนิดนึงครับสำหรับเจ้าปอเสียอาการแบบนี้เสร็จครับ
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วไอซ์ขยี้ยูให้แหลกคือ
เรียบร้อยครับใส่อย่างนี้แต่ไม่ถึงไม่พอครับ
อ้าว มาเลยอูดอูดบอกไอจะจะขยี้ยูให้แหลกคือ <laughs> พอไม่ยอมพอเอ้ยแล้วอยู่ดีๆครับอะไรครับนะเดชนภาสีเทพมาจากไหนครับนะ
ถึง อาร์ เซเว่น ครับตาอินตนาก็หาปลาตาอยู่ขวาพุงปลาขึ้นมาที่หนึ่งเลยครับ
เฮ้ย เฮ้ย อะไรครับเนี่ยคุณ
เดชนภาสีเทพ
อยู่ดีๆคุณก็มาแซงชาวบ้านชาวบองเขาก็บี้กันไปอยู่ดีๆ
โอ้แล้วตอนนี้มีครบเลยครับด้านหน้านี่ เอฟ สองเอฟ
โอ้โห
สี่ เอฟ ห้า สามคันเลยครับ
นี่แหละฮะพลังของ อาร์ เซเว่น ครับเครื่องมือดีครับขันทุกอย่างแน่นนะ
ท่านผู้ชมครับธนบัตรมาสนันตอนนี้มาเป็นอันดับที่สี่แล้วครับ
โอ้โหมาเหมือนกันครับมาเหมือนกันครับเอาแล้วครับสนุกครับกลุ่มนี้ครับแต่เดชนภาสีเทพครับเขาไม่สนใจอะไรเลยฮะเขาแซงฉีกเป็นกระดาษเลยฮะ
ครับ โอ้เมื่อกี้นี้ก่อนเข้าร้อยเอาแล้วจังหวะการเข้าตรงนี้ครับวรากรมูลเพิ่มปิดครับวดขึ้นไม่ได้ฮะ
โอ้ เอา ยังไม่ได้ครับไปปอเอาแล้วครับอูจะโดนอีกแล้วครับ
อูจะโดนบัตรครับอูจะโดนพิบัติแล้วพิบัติฉีกขวา
อูจะโดนแล้วครับ โอ้โห มีชี้เลยครับชี้แล้วครับโอ้โห บอกไปเลยไปไป โอ้โหปอ
ธนบัตรมาสนานตอนนี้ขยับแล้วครับขึ้นมาอยู่อันดับตอนนี้น่าจะขึ้นมาเป็นอันดับที่หนึ่งแล้วด้วยครับ
เอาแล้วอูด
อันดับที่สองขออภัย
อูดเจอแล้วอูดเจอของแท้แล้วอูด <laughs> อูด
คือจริงๆอูไม่เรียบร้อยเพราะว่าโอ๊ตเนี่ยเป็นที่หนึ่งใน เอฟ ห้า เอ อยู่แล้ว
เออ
นะครับตอนนี้ข้างหน้าเป็น เอฟ สอง กับ เอฟ สี่ สองคัน
มีคนก็ถามว่าอูดวิ่งนำอยู่คนเดียวใช่ไหมนี่ไงโดนแล้วไงอูด
ครับ
อูด โอ้โหอูดโดนแล้วฮะอูดโดนแล้วครับไปแล้วครับพี่บัตรพี่ธนบัตรมาสนันครับโอ้โห
โอ้และตรงนี้โอ้จะเอาให้ได้ครับจะอันนี้เขาเรียกว่ายังค้างคากันอยู่ต้องเอาให้ได้ครับวรากรพูนเพิ่มกับโอโชเนนเบอร์เกอร์
โอ้โห
ยังแซงกันไม่ได้สักทีและยังขึ้นไม่ได้สักทีตรงนี้
เอาซิ ไอซ์คยีอยู่ให้แลกคือ <laughs> เอาป๊อปมาแล้วสุเมธสุเมธมาแล้วครับนี่ครับ
โอ้แล้วสุเมธสุเมธลงร้อยอาครับ
โอ้โหโอ้โหดูฮะโอ้โห
โค้งขวาพวงมาลัยซ้ายโค้งซ้ายพวงมาลัยขวาครับลีลาของสุเมธวรภาพฤกษ์
โอ้โห เขาไม่ได้ตั้งใจนะฮะถนนมันลื่นฮะ <laughs> เดี๋ยวเพื่อนๆบอกเฮ้ยนี่แข่งนี้แบบไม่ใช่ฮะเอาแล้วครับป๊อปเอาแล้วครับมาดูฮะเดี๋ยวดูฮะ
เดี๋ยวนะ
เอาแล้วฮะ
ถ้าป๊อปยินแซงเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยโอ
เฮ้ย้โอ้โห
ยเกือบถึง ป๊อป
โอ้โหป๊อปป๊อปโอ้โหยิงการันตียังไงด้านแหลมโอ้โหป๊อป
ป๊อป เมื่อกี้
นายแม่งโคตรสุดยอดเลยว่ะ
เมื่อกี้ป๊อปเกือบถึงปอครับ
โอ
เกือบถึงท้ายป้อเลยดีนะยั้งเอาไว้ได้อะครับไม่งั้นจะถึงท้ายแน่นอน
ป๊อปขับอย่างนี้ครับเอาใจแฟนๆไปเลยครับหน้าแหลมคันนี้ครับดูครับโอ้โหสุเมธฮะ
โอ้แล้ว แล้วดูครับป๊อปจะไปครับป๊อปจะไปแต่ปอป๊อปจะไปแต่ปอไม่ให้ไปครับ
เออ เออ โอ
ไปกันตรง้นี้ครับ
ยอูดอูดอุทานมาในรถว่า Thailand Only
นี่
โอ เอ็ม จี Oh my god ไอจะสักยีอยู่ให้แหลกคือ
ไม่คุ้มแล้วตรงนี้ครับจังหวะกระชากขึ้นไปเลยครับโอโชนินเบอร์เกอร์ครับจะแซงป๊อปได้ไหมตรงนี้ลงไปสุดทางตรงด้านหลังที่มุดขึ้นมาครับ
โอ้โหตาลก็มาด้วยเหรอ
ตานมาแล้วครับด้านหลังตรงนี้นี่ลงไปโค้งซ้ายพวงมาลัยขวาครับสูตรของเจ้าป๊อป
โอ้โห เอาไงเอาไง โอ้ป๊อปผมผมไม่ได้ตั้งใจพี่ มาแล้วครับประคองรถอยู่ครับนี่ครับยินการันตีครับหมายเลขหนึ่งแปดหกครับโอ้โหสนุกจริงๆฮะ
ลีลาการขับตรงนี้ต้องบอกเลยครับลักษณะการขับแบบนี้นี่ถ้าขับได้ดีก็เร็วนะครับแต่ถ้าขับแล้วออกทะเลก็เละครับและที่หนึ่งครับเดชนภาศรีเทพจาก อาร์ เซเว่น
นี่ฮะหมายเลขเก้าศูนย์ตามมาครับธนบัตรมาสนันครับ
ยังยังยังป๊อปบอกยังยังยังไม่หยุด
อ่า ไอใจขยี้อยู่ให้แหลกคืออูดโดนแล้วครับอูดฮะ
แล้วอูตอนนี้โดนข้างหลังมาด้วยครับ
โอ้โหอูดโดนแล้ว โอ้โหเจ้าตาลครับพุทธิพงศ์ครับพุทธิพงศ์ก็ขอมาแจมด้วยครับเอาแล้วครับปอเปิดให้ป๊อปไปแล้วครับ
ป๊อปบอกป๊อป
เอาแต่ปอไม่ยอมครับปอไม่ยอมอูดครับโอ้โหป๊อปขึ้นมาแล้วครับป๊อปขึ้นมาครับ
แล้วที่สำคัญครับตอนนี้กลายเป็นปอกับอู๊ดนี่เจอกันทุกรอบนะครับ
เอาแล้วครับเอาแล้วครับอูดอูดโดนแล้วครับ
เรียบร้อยครับขึ้นมาเป็นอันดับที่สามแล้วครับตอนนี้สำหรับเจ้าป๊อปครับสุเมธวรภาพฤกษ์ครับสำหรับเจ้าหน้าแหลมสายโหด
โอ้โห โหดจริงๆครับ
ครับ
ดูครับบินได้บินไปแล้วครับป๊อปบอกครับผมบินดูนะครับพี่พี่เอาละป๊อปป๊อปใจเย็นป๊อป
เอาอีกไหมเอาอีกไหมโอ้แล้วป๊อปเลาะซ้ายมางี้แน่นอนครับขวางเข้าแน่นอนครับลีลาตรงนี้
ครับ นี่ครับเจ้าปอครับเจ้าปอฮะโอ้โหขวางครับกักลายหน้าดูฮะ
โอ้โหตอนนี้ปอแบบปิดแบบมิดเลยนะครับ
ปอบอกไม่สนนะปอจะบังอยู่
บังไม่ให้ขึ้นนะก็ยังไงก็บังไม่ให้ขึ้นนะเอาเอาอย่างเงี้ยแล้วบังไปบังมาด้านหลังก็มาก็พื้นที่พงบอกข้างหน้าเขาทำอะไรกันนะพี่
เออ โอ้โห พี เค ครับ พี เค ครับมีบทบาทแล้วครับ พี เค ตอนนี้ครับ นี่ครับ wrap area ครับ พี เค ครับหมายเลขสิบสี่นี่แหละครับ
โอ้แล้วอ้วนนี่อ้วนนี่ถ้ากระซิบบอกปอได้บอกเลยครับเฮ้ยปอรีบไปเฮ้ยข้างหลังมาแล้วเฮ้ยข้างหลังมากันเป็นแพเลย
โอ้โห ป๊อปก็ยังคงสไลด์ไปสไลด์มาอยู่ครับ
โค้งซ้ายพวงมาลัยขวาโค้งขวาพวงมาลัยซ้ายครับ
โอ้โหสุเมธฮะคุณขับได้แบบว่าสุดยอดอย่างเงี้ยอ้าวอันดับหนึ่งอันดับสองอะนะ
นี่ครับ เอาแล้วตอนนี้ผู้นำ F สอง ครับเจอกับผู้นำ F สี่ ครับอันดับที่หนึ่งในขณะนี้เดชนภาศรีเทพ ธนบัตรมาสนันครับอันดับที่สอง
โอ้โหคนดูทางบ้านบอกว่ามันยิ่งกว่าแข่งหมูกระทะอีกฮะโอ้มันเนี้ย
ครับ
มันไหมล่ะฮะ เอาแล้วครับพี่บัตรครับ ธนบัตรครับกลับมาสนามนี้ครับใส่เต็มครับ
ธนบัตรมาสนันนี่ก็หยุดไปหลายสนามเหมือนกันนะครับทำรถอย่างเดียวแล้วทนท้ายทนความคันไม่ไหวครับ
ครับ โอ้โหผมว่าหลายคนแล้วที่ดูตอนนี้
จับ จับเจ้าอีโวคันนี้ครับเติมน้ำมันเปลี่ยนยางซ่อมลงเรียบร้อยครับ
มาจากนี่ฮะไว้ส่งเข้าประกวดอีกคันหนึ่งด้วยนะคันนี้นะ
อ่า
นี่นะคุณโน้ตฮะคุณโน้ตยืนดูแล้วคุณโน้ตก็คันอยู่เหมือนกันฮะเตรียมลงแข่งมัน
เต็มลงเต็มลงเต็มลงแล้วนี่ครับจังหวะนี้
โอ้โหหมีบางกรวยหมีบางกรวยโอ้โหไอ้เจ้าตาลแซงอูดขึ้นมาได้แล้ว
คืออู๊ดเนี่ยติดติดปอขึ้นก็ไม่ได้จนข้างหลังมาแล้วสุดท้ายอู๊ดก็โดนครับ
ผมว่าเพื่อนๆทุกคนต้องรักปอครับเพราะปอทำเพื่อทุกคนครับ
โอ้ยบังทั้งฝูง
เออใครก็ได้ครับปอบอกใครก็ได้ครับอย่าอย่าให้อูดขึ้นครับโอ้โห
ใคร ใครก็ได้แต่ตอนนี้ทุกคนบอกใครก็ได้ให้ปอมันเร็วกว่านี้นิดนึงได้ไหม
เออใครก็ได้ครับ
มากันเป็นแพแล้วครับตอนนี้ด้านหลัง
เอาแล้วครับอูดครับอูดเจอแล้วครับอูด
พื้น พื้นที่ผม
อูดนายโดน
พื้นที่ผมจะเอาครับขับสี่ทั้งคู่เดี๋ยวดูจังหวะลงไปสู่ทางตรงครับเจ้าตาจะเอาหรือเปล่าอ่าเรียบร้อยผู้นำครับเปลี่ยนมือครับเป็นของธนบัตรมาสนันครับบัตรบี
ครับผม
เอ็ม เอส
อือหือบัตร บี เอ็ม เอส แล้วก็ อาร์ เซเว่น เหมือนกันด้วยกันนะฮะแก๊งเดียวกันแหละครับ
ครับ ครับอาร์ก็เต็นท์เดียวอ่าพิษเดียวกันหมดแล้วครับอาร์เซเว่น
อืมมาแล้วครับ ไปแล้วครับนี่ฮะขึ้นมานำแล้วนะครับเป็นผู้นำ overall นะครับ
เมื่อวานนี้นี่พี่บัตรมีปัญหาในเรื่องของระบบส่งกำลังครับสนามนี้พี่บัตรบอกว่าเตรียมรถมาเต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับทุกอย่างพร้อม
อูดแม่งร้องอยู่ในรถอ่ะโอ้
โอ
my god Thailand only
้ โดนปอบังจนข้างหลังมาครับ
<laughs> มาแล้ว
โดนจนข้างหลังมา
เห็นไหม อย่าบอกว่าตาลแซงนั่นไงตาลแซงด้วยปอบอกใครก็ได้ครับแซงขึ้นไปครับแต่อูดไม่ได้ขึ้นแน่นอนครับงานนี้อูดอยู่จะไม่ได้เกิด
อย่าให้อุดขึ้น โอ้ยคนกำลังจะเกิดมาคุมกำเนิดกันซะงั้นครับตรงนี้ครับสำหรับอุด
ปอบอกไม่ได้ครับปอบอกไม่ยอมครับปอทนดูมาหลายทีแล้วปอต้องลงไปเก็บอูดเองแล้วครับ
แล้วด้านหลังตามมาอีกหนึ่งคันครับสำหรับเซฟิโร่นี่
โอ้โห
กิตอังสุธรรมครับ
ออกกิจก็เอาอีกแล้วฮะกิจจะเอาอูดอีกแล้วฮะ โอ้โหหมายเลขแปดสิบเก้าจะเก็บอูดอีกคนเหรอฮะ เอาแล้วครับปอ
เอาอันดับสองอันดับสองครับเดชนภาศรีเทพจอดครับ
เอา ยังไงครับ พี่เล่นอะไรกันครับ
โอ้ย
อะไรครับ อยู่ดีๆพี่ก็แซงขึ้นมาเป็นระดับหนึ่งแล้วพี่ก็ไปจอดนิ่งๆอย่างนี้ฮะพี่เดชภาศรีเทพฮะ
ธนบัตรมาสนันครับ
ครับ
นำมาเป็นระดับที่หนึ่ง
น่าเสียดายครับน่าเสียดายครับตอนนี้ก็กลายเป็นว่าเจ้าป๊อปนะฮะ
ป๊อปป๊อปชี้เลยครับพี่พี่พี่ไป
อ่าป๊อปบอกว่าคนละรุ่นคนรุ่นไป
ไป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 
เฮ้ยแต่ทำอย่างนี้ให้เกิดขึ้นก็คือ เจ้าตาลขึ้นเป็นอันดับสอง overall นะ
ตาลสองอและตาลจะเป็นที่สองใน เอฟ สี่
โอ้โหสุดยอดตาลสนามนี้มาดีมากนะครับ
ครับ
พี เค Racing นะครับป๋าต่อฮะประสบความสำเร็จมากนะครับสนามนี้ถ้าตาลไม่ทำอย่างนี้ฮะ
ไอ
ตาล้ตาลตาล
ตาลตาลไอ
ตาลอะไรครับเนี่ยกูไม่น่าชมเลย
โอ้ยพะโลหกอีกแล้วตาลเอ้ย
เอาเอากันใหญ่เลยครับโอ้โหดิฟกันเป็นฝูงเลยฮะอะไรครับเนี่ย โอ้โหปอกลับมาแล้วครับปอบอกเอาเฮ้ยพวกเองทำอะไรกันวะ
สุเมธขับรถผ่านมาเห็นตาลบิดไปบิดมาหันไปมองโอ้ทำอะไรของนายวันนั้นน่ะ
โอ้โหปอปอเลยต้องกลับขึ้นมาเป็นที่สองให้ใหม่ครับ
แล้วอ้วนโซเนเมอร์เกอร์นี่ตอนนี้กุมขมับอยู่ในรถแล้วครับโอ้ยเจอใครไม่เจอกูเจอสุเมธ
โอ้ โอ้ตายแล้ว
โอ้ย
ตายแล้วอายง้ง
โอ งานนี้ชิปไม่อยู่เลย
โอ้โหอะไรครับเนี่ยอะไรเกิดขึ้นครับเนี่ยเหตุการณ์อะไรครับเนี่ยโอ้โห
ปวดหัวครับงานนี้ครับอ้วนโซเนเมอร์เกอร์ครับเจอปอวรากรมูลเพิ่มไม่เท่าไหร่เจอสุเมธวรภาพฤกษ์เข้าไปอีกคนหนึ่งขึ้นก็ไม่ได้ครับ
เออ สิบรอบสนามครับใกล้หมดแล้วเพื่อนครับใกล้แล้วครับทนดูอย่างนี้นะมันเหนื่อยหัวใจผมจริงฮะ
พี่บัตร บี เอ็ม เอส ครับไปเรื่อยๆแล้วปออยู่นี่ครับโอ้แล้วดูแล้วดู
เอา ป๊อปป๊อปป๊อปไอ้ยังอยู่ยังอยู่โอ้โหโอ้โหป๊อป
แล้วการที่ป๊อปมันขวางอย่างเงี้ย
โอ้โห ครับ
อู๊ดก็ไม่กล้าแทงครับ
อูดก็ไม่เอาฮะ
เพราะ อู๊ดก็ไม่เอาเพราะไอ้จังหวะขวางอู๊ดไม่รู้ว่าไอ้นี่ตั้งใจหรือเสียอาการ
เออ โอ้โอ้คงคงไม่ตั้งใจ
และถ้าแทงขึ้นไปแล้วมั่งสีโสซื้อเกเราไก่นี่จบเลยนะฮะ
อะไรครับนี่รุ่นนี้คนดูทางบ้านบอกอะไรครับนี่รุ่นนี้ใช่ครับอะไรครับเนี่ย
นี่มัน
โอ้เอามาดูกันต่อครับเข้าสู่รอบสุดท้ายครับตอนนี้เดี๋ยวอันดับหนึ่งนะครับเป็นของธนบัตรมาสนันนะครับอันดับสองเปลี่ยนละ
และ โอ้ อัน เป็นเป็นของวรากรพูนเพิ่มครับ
ครับ
อยู่ดีๆก็เอาที่สองกลับมาได้
ใช่ครับอันดับที่สาม overall เป็นของสุเมธวรภาสพฤกษ์นะครับเจ้าหน้าแหลมคันนี้ครับส่วนอันดับสี่เป็นของอูชินิบเกอร์นะครับ
ตอนนี้ทีมงานต้องชงยาลมยาหอมยาดมยาลมยาหมองยาแก้ปวดหัวให้อ้วนแล้วครับ
ครับ เอ่อตอนนี้ช่วยเอาเครื่องดื่มมาให้ผมหน่อยครับผมคอแห้งหมดแล้วผมแหกปากเยอะไปหน่อยครับเอา
โอ้ อ้าว โค้ชเนเมอร์เกอร์เก็บงานครับ
เอาเอา
ขึ้นไปเจอใครขึ้นไปเจอโจทย์เก่าครับ
ขึ้นไปเจอปอครับเอาแล้วครับปอบอกใครก็ได้ครับใครก็ได้อย่าจะเป็นอูดแรงผมนะครับ
ปอ
เอาครับเพื่อนๆครับมาเชียร์เขาครับว่าปอจะบังอยู่ไหมครับ
ปอ ปอมองกระจกหลังครับเห็นสามหกสีเขียวขึ้นมาพูดคำเดียวในหมวกกันน็อกโอ้เชต
โอ้ no โอ้ no โอ้ no ไม
เจอ่ เจออีกแล้วแล้วนี่ครับลงไปครับโค้งขวามุมเลยเฮ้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 ยโอ
โอ้โหโอ้โหดูสาวดูดูดูโอ้โหเป็นไง้เป็นไงครับหนึ่งแปดหกเป็นไงครับ
ย ไอ้ป๊อปเกือบเก็บเป็กตูดครับเมื่อกี้
โอ้โหป๊อปป๊อปป๊อปจะเอาเอาทุกโค้งเลยเหรอลูกเอาแล้วครับแปดเก้าก็เอาบ้างครับเอาบ้างครับเห็นเขาสาวกูสาวบ้างโอ้โหกิด
อย่านะ เดี๋ยวงานจะมาอ่ะแล้วดูครับตรงนี้ครับโจทย์เจอกันเองแล้วก็ตอนนี้จะเอาหรือเปล่าโอ๊ตโชเดนเบอร์เกอร์
เอาแล้ว เอาแล้ว
ปอก็ไม่ยอมอูดก็จะขึ้น
เออ
ปอก็ปิด
เออ
ผู้นำก็มารับธง
เอาแล้วครับผู้นำครับผู้นำครับธนบัตรมาสนันครับธนบัตรราชนันครับโอ้โหเรียบร้อยเอาเดี๋ยวมาดูครับมาดูที่สองกันดีกว่าครับ
เรียบร้อย ไป ไปดูหนังโซหนังดราม่าด้านหลังอันนี้อันนี้อันนี้หนังรักครับหนังชีวิตนี่ครับ
อ่าผู้นำฮะ อ้าวโอ้โหอะไรครับเนี่ยเฮ้ยกลุ่มนี้ยังไงวะเนี่ยอ่ะยังไงครับยังไงครับปอโอ้โหมาเป็นฝูงครับ
โอ้ย โอ้อูโซเดนเบอร์เกอร์โดนทั้งหน้าโดนทั้งหลังนะครับ
โอ้โหไอ้ปอเอาเอาให้จบปอโอ้โหมากันใหญ่เลยโอ้โห
งานนี้บุ้งหุ้นเลยว่าอูดอูดมีร้องครับ
โอ้โห โอ้โหดูเข้าเลยฮะโอ้โห
เรียบร้อยครับอันดับที่สองอูออเป็นวรากรมูลเพิ่มอันดับสามพุทธชูรินเบอร์เกอร์ครับอันดับที่สี่เป็นพุทธิพงษ์พีรสวงศ์และอันดับที่ห้าสุเมธวรภาพฤกษ์ครับ โอ้โหห้าอันดับแรกวันนี้มันและชมหน้าแชมป์ครับธนบัตรมาสนันครับบัตร บี เอ็ม เอส รับธงตามหมากรุกไปครับ เป็นการหวนกลับคืนสู่วงการการแข่งขันตรงนี้แล้วก็คว้าอันดับที่หนึ่งไปได้ครับในรุ่นของ เอฟ สี่ อันดับสองรุ่นของ เอฟ สี่ เป็นของวรากรพูนเพิ่มนะครับอันดับที่หนึ่งในรุ่นของ เอฟ ห้า นี่เป็นโอชเนนเบอร์เกอร์ครับและอันดับที่หนึ่งในรุ่นของ เอฟ สอง นี่เป็นของวรพลสหภาคผมครับ
โอ้โหโคตรมันเลยนะ
โอ้โห
ต้องขอบคุณปอนะ
หนัง ปอนี่พูดตรงๆครั้งแรกที่เราเห็นนะฮะว่าโอ้โหเล่นจะปวดหัวเลยนะอ่ะ
ขอบคุณปอฮะ
ห้าอันดับครับธนบัตรมาสนันวรากรมูลเพิ่มอุชเนนเบอร์เกอร์พุทธิพงศ์พิรัตวงศ์และสุเมธวรภาพพฤกษ์ครับ หนังชีวิตเรื่องนี้มันมันและสนุกสนานขนาดไหนไปดูไฮไลท์ครับและสิ่งน่าสนใจแล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันต่อครับ